จากช่วงที่แล้วที่เราได้ศึกษาเรียนรู้วิธีล้อมไม้เบื้องต้นกันไปแล้ว พี่อ๋อยก็ต้องขอลองวิชาล้อมต้นไม้กันดูสักหน่อย เดี๋ยวแอบไปดูสิครับว่าจะเป็นอย่างไร
ฮบชั่ว
อาจารย์ครับแข็งแรง
ฮบ ฮบ โอ้โหมันทำไม แม่ดูผู้ใหญ่ขุดนี่มันง่ายเหลือเกิน
ครับ
พอมาทำเองผมลองดูนี่มันไม่ง่ายเลยนะครับ
ครับ ไม่ไม่ต้องแรงลึกครับไม่ต้องแรงลึกครับ
อ๋ออย่างนี้นะค่อยๆไปฮะ
ครับครับค่อยครับค่อย
อ๋อ โอ้โหนี่กว่าจะได้แต่ละต้นนี่แล้วปกติถ้าเกิดเป็นคนงานที่ขุดประจำเนี่ยขุดล้อมต้นหนึ่งอย่างต้นขนาดเนี้ย
ครับ
จะใช้เวลานานแค่ไหนครับผู้ใหญ่ครับ
ยี่สิบนาที
โอ้โหไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
ไม่ถึงครับ
แล้วคนเดียว
คนเดียว
โอ้เอ๊ะอย่างนี้แรงงานนี่เยอะไหมครับที่ทำอาชีพขุดล้อมในหมู่บ้านนี่ครับ
เยอะครับต้นละสี่สิบบาท
โอ้
วันหนึ่งก็ทำเช้า เช้าห้าต้นเย็นห้าต้นสิบต้น
สบายแล้วสิบต้นก็สี่ร้อยแล้ว
แล้วก็ สี่ร้อยกลับบ้าน
อันนี้เป็นราคากลางเลยนะครับ
ถูกต้องครับ
ต้นละสี่สิบบาท
ถูกต้องครับ
แล้วต้องมีขนาดไหมขนาดโตไม่ถึงกี่เมตร
อ๋อมีครับมีครับใหญ่กว่านี้ห้าสิบ
อ๋อ
ถ้าใหญ่กว่านี้เป็นร้อย
ตามขนาดนึกว่าเอาเอาต้นแบบต้นยางยักษ์นี่สี่สิบไม่ไหว
อ่า โอ้ยางยักษ์มันเป็นพันแล้วครับอ่าอันนี้ขนาดนี้สี่สิบครับ
เอ๊ะแล้วต้นขนาดไหนที่ต้องใช้มือคนได้และขนาดไหนที่ต้องใช้เครื่องจักรอะครับ
โอ้ต้องหน้าฮะต้องหน้าห้าขึ้นไป
หน้าห้านี่เขาเรียกกันหน้าห้าหมายความว่าไงครับ
อ่าหน้าห้า
เส้นผ่าศูนย์กลางเขา
อ่าเทพาศูนย์กลางห้านิ้ว
อันนี้หน้าอะไรเนี่ย
หน้าสาม
อ๋อนี่ยังเล็กนะครับ
ครับ
นี่เล็กนะครับ
ครับ
อันนี้เหมาะกับการแบบ ฉบับชาวบ้าน
ทำคนเดียว
ทำคนเดียว
แบกคนเดียว
เศรษฐกิจพอเพียงอย่าง
ขายขายคนเดียว
ผู้ใหญ่ที่ทำคนเดียวขายคนเดียวเก็บเงินคนเดียวเลย
เจ็บคนเดียว
หรือเปล่าครับ
โอ้แม่บ้านรัฐมนตรีการคลัง
อ๋อรีบหมดเลยครับ
ครับผมรัฐมนตรีเกษตร
ขุดอย่างเดียว โอ้แม่แต่มันก็หนักเหมือนกันนะเนี่ยผมมันลองดูเนี่ย
นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ผมจะทำทำตัวนี้ให้
อ่าอย่างนี้อ่าต้องล้อมนี่นะ
อ่าอ่าครับอ่าครับ
เอ๊ะอย่างนี้ผู้ใหญ่ครับ
ครับ
คุณลุงครับทนายครับ ถ้าคนอยากจะมา ทำอาชีพนี้ไม่มีพื้นฐานมาก่อนอยากจะมาขอวิชาขุดล้อมต้นไม้กับชาวบ้านดงบังเนี่ย
ได้เลยครับ
เราห่วงวิชาไหมครับ
ไม่ห่วงครับ
ไม่หวงครับได้เลยครับ
แล้ว
มาเลยฮะ
แล้วมีบ้างไหมมีคนมาขอเรียนวิชาไหม
มีครับ
มีครับ
ยังไงมาแบบรูปแบบไหนส่วนใหญ่เป็นคนในหมู่บ้านหรือคนนอกต่างถิ่นมา
นำเรียนอย่างนี้ครับมาก็มาติดต่อลุงสืบเจริญสุขส่วนหนึ่งนะครับ
นี่ประธานกลุ่มนะครับ
อ่าและอีกส่วนหนึ่งโรงเรียนใกล้เคียงในอำเภอเมืองปราจีนบุรีเนี่ยทางอาจารย์ลุงสืบก็บอกทางผอ.ทุกคนว่าถ้านักเรียนตั้งแต่ม หนึ่ง ม สาม ม สี่ ม ห้าจะมาเรียนขุดไม้ล้อมไม้ใหญ่เนี่ยมาได้เลยแล้วผมสอนให้
โอ้ โอ
ฟ้รีครับ
โอ้ฟรีด้วยนะครับ
ครับ ทุกโรงเรียนทั่วประเทศไทยถ้าหากว่าผอ.คนไหนอยากจะให้เด็กนักเรียนมาศึกษาติดต่ออาจารย์สืบลุงสืบ แล้วผมจะสอนให้นะครับ
อ๋อ แล้วอาชีพนี้เนี่ยมันมันมันดียังไงครับมันมีคุณค่ายังไงครับ
คือ
ความสำคัญเนี่ยครับผู้ใหญ่ครับ
อาชีพอาชีพนี้นะครับเราเนี่ยเกิดความรักตั้งแต่เราปลูกต้นไม้ต้นแรก
คุณลุงครับ
อาจารย์พอเข้าใจนะครับว่าพอปลูกมันเราก็รักมัน
โอ้แล้วผูกพันกับมันเหมือนลูกคนหนึ่งเลยนะครับ
อ่าแล้วก็ อ่าแล้วเราล้อมเนี่ยผมจะล้อมผมจะล้อมช้ากว่านี้แล้วล้อมนิ่มกว่านี้
อ๋อเหมือนยังไงฮะ
ล้อม อ่าค่อยๆอ่า
ร้องเพลงไปด้วย
ลมเย็นเย็นหน้าหนาวมันทรมานล้อมไปเรื่อยครับอาจารย์
แต่หน้าหนาวก็ห้ามล้อมไม่ใช่เหรอครับ
ครับ
<laughs> ทรมานนะ
ครับเนี่ยคือคือมีความรักก็ล้อมมันแล้วก็ดูดี
อ๋อ
ครับพอดูเขาเขาไม่โศกเขาไม่โศกไม่เศร้าอะไรขาย
อ๋อ อ๋อแล้วก็จับลูกๆมาอ๋อดีๆนะลูกนะนี่เงินพันรออยู่ข้างหน้าแล้ว
ครับ ครับ ไปอยู่กับอาจารย์นะอะไรเงี้ยครับอ่าครับ
เห็นเลยนะ
ครับ
โอ้นี่เราไม่หวงวิชา
ไม่ห่วงครับ
อ๋อปัจจุบันนี้คนในหมู่บ้านส่วนใหญ่พูดอย่างนี้ได้ไหมครับหรือเกือบทั้งหมดเลย
ครับ ทั้งหมดครับ
ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลย
ครับ
ครับ
จากเคยปลูกข้าวทำนาปลูกไผ่ตรงปลูกพืชล้มลุกคลุกคลานมาตลอดเลย
ปลูกแตงปลูกถั่ว อ่า โอเค ใช่ครับ
เลิกแล้ว
เลิกแล้ว
ทำไม้ขุดล้อมดีกว่า
มาอย่างนี้ดีกว่า
ใช่ไหม
ครับ
โอ
ผม้นั่งกับอาจารย์ผมได้สองต้นแล้วก็ได้สองพันแล้วอาจารย์
สองพันแล้วนี่นะ
ครับครับ
ไอ้นี่ผมมาก็เห็นตัวใหญ่ก็เป็นไม้ขนาดกลางขนาดใหญ่กว่านี้บ้าง
ครับ
แต่ไม้ใหญ่ๆเนี่ยที่ผมเห็นตามที่เขาไปปลูกตามคฤหาสน์หรือตามรีสอร์ท
นอครับ
หรูๆเนี่ยอย่างนี้ไปเอามาจากไหนครับ
ก็บางทีมา <laughs> จากบ้านเก่าๆที่ปลูกไว้นานแล้วอายุห้าสิบปีร้อยปีมันเริ่มหมดร่อยหรอเราทิ้งมาปลูกกันใหม่เลยฮะ
อ๋อสมัยก่อนก็จะอย่างนี้มาก่อน
เมื่อก่อนมีครับเมื่อก่อนเรา
ครับ
ครับ
ตามคันนา
มีไม้ใหญ่หมดเลยใช่ครับ
ตามท้องทุ่งใช่ไหม
อ่า ใช่ครับ
ครับ
แต่ตอนนี้โล้นหมดแล้วเพราะปลูกขุดไปขายหมดแล้ว
หมดนะครับ <laughs> อ้าว
ครับต้องมาอย่างนี้แหละครับ
ต้องมาปลูกแล้ว
ก็เลยใช่ครับ
ครับ
ที่มาปลูกเองอย่างนี้เลยนี่สักกี่ปีที่จริงจังครับที่หมู่บ้านครับ
ก็
ปลูกเพื่อประการขุดล้อมเลยครับ
ถ้าพูดถึงก็ยี่สิบ
ยี่ ยี่สิบกว่าแล้วอ่า
ยี่สิบสามปีนะครับยี่สิบกว่าครับ
อ๋อเหรอฮะ
ครับ
ครับ
จากเริ่มก็ไปขุดตามคันนาหรือบ้านโบราณที่เขามีต้นไม้อายุห้าสิบปีร้อยปี
อ่า ร้อยปีครับ
ครับใช่ฮะ
ปัจจุบันนี้คงหายากแล้วมั้งครับ
หายากครับ
ครับหายากแล้ว
ใช่ไหมฮะ
ต้นอินต้นจันอะไรเงี้ยไม่เหลือแล้วครับ
ไม่เหลือไปหมดแล้วครับ
<laughs> แพงมากครับโอ้โหต้นเป็นหลักแสนหลักล้านนะฮะต้นใหญ่ๆครับ
แล้ว แล้ว ถ้าต้นเป็นร้อยปีอย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับ
ก็หาไม่มีแล้วด้วย
พวกไทร
ไม่มีครับ
ใหญ่ๆฮะ
โอ
เมื่อ้ก่อนเยอะมากเลยครับ
นี่ ยิ่งตามบ้านนอกตามต่างจังหวัดนี่เยอะนะครับเดี๋ยวนี้หายาก
ครับ
หายาก
หายแล้วครับ
เหลืออยู่ตามวัดแล้วครับไม่กล้าไปขุด
โอ้
คน คนดงบังไปเอามาหมดครับ
และในแง่ธุรกิจการท่องเที่ยวล่ะครับธนายกิจครับที่นี่การท่องเที่ยววิถีไทยเชิงเกษตรมีคนมาเที่ยวเยอะไหมครับ
ครับผม ในปีที่ผ่านมาเรามี มหาลัยพายัพครับทำวิการวิจัย
เออ
ให้ นำตัวแทนไปไปฝึกอบรมทำการท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับ นะครับก็เริ่มเป็นรูปร่างเพิ่งเพิ่งเสร็จไปนะฮะก็ต่อไปก็จะมีโฮมสเตย์นะฮะก็มีฟาร์มสเตย์นะครับ
อ๋อ ครับ
ก็หลายอย่างครับที่จะมาชมวิถีของชาวบ้านที่ทำ ไม้ดอกประดับ ครับทั้ง ทั้งอำเภอนะทั้งตำบลนะฮะดงขี้เหล็กนะครับประมาณเกือบเกือบหมื่นไร่นะฮะ
โอ้ในหมู่บ้านนี้ทั้งตำบลเนี่ยนะหลายสิบกว่าหมู่บ้านหมื่นกว่าไร่ประมาณนะครับ
ใช่ครับ ครับ ครับใช่ครับ
ทำกันทั้งหมดเลยนะครับ
ทำทั้งหมดเลยครับตามซอกตามซอยนี่ทำหมดเลยฮะ
อ๋อครับ แล้วต่างชาติมาเที่ยวไหมครับผู้ใหญ่ครับมีมาเที่ยวไหม
มา มาครับ
มา
ฝรั่งหรือเด็กทัวร์จีน
โอจีนมาครับ
มาลงไหมครับ
มาครับ
โอ้แล้วก็มาแบบสไตล์ลึกซึ้งเอาปีนี้นี่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเขานำเสนอท่องเที่ยววิถีไทย
ครับ
เก๋ไก๋สไตล์ลึกซึ้งหมายความว่าไม่ใช่มาเที่ยวชมถ่ายรูปอย่างเดียวแล้วก็ไปมาเงี้ยเนี่ยขุดไปดูเก็บกล้วยเก็บ
ครับ
<laughs> มีไหมเงี้ย
เอาก็ก็ก็มาทำอยู่ที่
มีครับ
โอ้ยมา
นี่ครับมีมาครับล่าสุดนี่มาปลูกกล้วย
อ๋อแล้วฮะ
มาปลูกกล้วยไว้นะที่เห็นเนี่ยครับ
โอ้นี่ครับอ่าครับและประธานกลุ่มครับคุณลุงเสืบครับ
ครับ
เห็นบอกว่าทุกปีจะมีงานเทศกาลประจำปีของชาวบ้านที่ดงบังนะครับ
ครับใช่ครับ ครับผมก็นายสืบเจริญสุขครับประธานกลุ่มไม้ดอกไม้ประดับนะ ขอเชิญชวนพี่น้องชาวไทยทุกท่านครับ อยู่ต่างจังหวัดก็มาครับมาเที่ยวชม นะไม้ดอกไม้ประดับบ้านดงบังของเรา ซึ่งงานไม้ล้อมไม้ใหญ่ของเราจะมีกันทุกปีครับปลายเดือนพฤษภานะครับ ขอเรียนเชิญพี่น้องนะทั่วประเทศเลยครับให้มาเยี่ยมชม ชมสวน ไม้ดอกไม้ประดับบ้านดงบังของเราครับขอเชิญชวนนะครับ
หรือนอกจากจะมาเที่ยวอยากจะมาทำเป็นอาชีพผู้ใหญ่ครับ
ครับ
เป็นอาชีพนี่เราพร้อมแนะนำเต็มที่เลยครับเป็นพี่เลี้ยงให้เลย
เต็มที่ครับ ขอเชิญนะครับพี่น้องทั่วประเทศนะครับถ้าสนใจอาชีพไม้ดอกไม้ประดับแล้วนะครับทางชมรมทางกลุ่มไม้ดอกไม้ประดับบ้านดงบังซึ่งลุงสืบของเราเป็นประธานแล้วก็ทางท่านทนายเป็นรองประธานอยู่เนี่ยนะครับแล้วด้วยคณะกรรมการอีกยี่สิบท่านและก็ชาวบ้านตำบลบ้านดงบังทั้งหมดนะครับขอเชิญนะครับจะมาศึกษาแนวทางการทำสวนไม้ดอกไม้ประดับจะปลูกไม้อะไรและไม้อะไรดอกสวยดอกหอมอะไรมาศึกษาได้ครับ
นี่นะครับ ก็เป็นการท่องเที่ยวเชิงเกษตร
ครับผม
เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยววิถีไทยเก๋ไก๋สไตล์ลึกซึ้งแล้วก็จูงใจคนรักธรรมชาติ ส่งเสริมสิ่งแวดล้อมที่ดีงามนะฮะช่วยกันปลูกต้นไม้ให้มากขึ้นมากขึ้นนะครับนั่น
ใช่ครับ
ครับ
คือความร่มรื่นร่มเงาของชีวิตนะครับ
ครับ
ก็เรียนเชิญท่านผู้ชมนะครับ ว่าถ้าหากมีเวลาก็ลองมาเที่ยวมาชมมาเรียนรู้เรื่องต้นไม้กันได้ที่บ้านดงบังจังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งพี่ๆนักล้อมต้นไม้ของที่นี่เขาก็พร้อมให้ความรู้กันอย่างเต็มที่สม่ำเสมอเลย ส่วนกฤษนะเวิลด์ในวันนี้เวลาหมดลงอีกแล้ว น่าเสียดายต้องพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ